50ชุดที่2ลูกที่1อรวรรณพรชัยวิชาลัยลูกที่2จิตตารัตน์ขอนแก่นสวิมมิ่งลูกที่3พิรดาสุขานาลีลูกที่4นิชนันการกีฬาแห่งชาติศรีสะเกษลูกที่5นิชาพรลูกกบสวิมลูกที่6ปางน้ำฟ้าจอร์จสวิมมิ่งลูกที่7ปิยวันขอนแก่นสวิมมิ่ง
Take your mark.
รายการที่152นะครับนักกีฬารายงานตัวด้วยครับรายการที่152นักกีฬารายงานตัวด้วยครับ
รายการที่150ชุดที่3ลูกที่1นักกีฬานิวไลท์สวิมมิ่ง ลูกที่2ทาราขอนแก่นสวิมมิ่งลูกที่3ฉัตรพิตาสุขานาลีลูกที่4รัชลิตากองทัพภาค3ลูกที่5ทวีรัตนานิวไลท์สวิมมิ่ง ลูกที่6กันฤทัยเทพธานีสวิมมิ่งลูกที่7พนิชพิชาไมตี้วาว ลูกที่8พุทธิดาสุขานาลี